สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดนะสะพานลอยขึ้นสะพานลอย นี่ค่ะ ปุ๊บ เราจะพาทุกคนไปจองตั๋วรถทัวร์นะคะ รถทัวร์กลับบ้านที่อุดรธานีช่วงสงกรานต์จ้ะ นี่อุ้ยลมลื่นนะข้างบนนี้ นี่มุมพัทยาเนาะ นี่ค่ะ ไปจ้ะ จะไปจองตั๋วรถทัวร์กลับบ้านกัน ทุกคนเรามาจอง 407 ทัวร์เนาะ สายไปอุดรนี่เขาจะมีแต่ 407 นะคะ เราเคยนั่งเรานั่งนี่เพราะมันไปถึง ตัวจังหวัดอุดรแล้วก็ลูกมารับได้เลย มันก็จะ ใกล้บ้านเรา นะคะ เราจะมาจองตั๋วกันตรงนี้ ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนวันที่ 12 ตอนเช้านะ เราไปเช้า เราอยากจะนั่งรถรอบเช้ามากกว่าเนาะ วันที่ 12 ตอนเช้านะคะ เมษาสงกรานต์กลับบ้านกัน นี่ เรามาจองตั๋วที่ปั๊มน้ำมัน นี่แล้วก็มาจองตรงนี้ 407 ค่ะสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้นะคะพามาจองตั๋วรถทัวร์เฉยๆ กับอุดรบ้านเราค่ะสงกรานต์จ้า ลืมบอกทุกคนไปนะคะ ค่าตั๋วรถ 407 ของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 536 บาทเนาะ 536 บาท นั่งรถทัวร์ไปก็ ถ้าช่วงเทศกาลก็จะใช้เวลาเยอะหน่อย เราให้ต่ำๆสักประมาณ 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเป็นการเดินทางที่ โอเคนะทรหดแต่ว่าปีหนึ่งเราก็กลับบ้านครั้งหนึ่งเนาะ ช่วงสงกรานต์ไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนเขาก็มีนะคะ มีเครื่องบิน บินจากสนามบินอู่ตะเภา นะคะ จากสนามบินอู่ตะเภาไปลงที่อุดร นะคะ ช่วงนั้นเราก็ถ้ากลับบ้านเราก็จะไปเครื่องบินก็จะ สะดวกเนาะแล้วก็เร็วหน่อยไม่ต้องนั่งนาน แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วสายการบินเมื่อก่อนเรานั่งแอร์เอเชียไป แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะคะ ไม่มีแอร์เอเชียไปอุดรจากอู่ตะเภาแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะเมื่อกี้ลืมบอกเรามาบอกอีกรอบหนึ่ง นะคะ แค่นี้แหละค่ะ